ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็เมื่อกี้มึงคลิปที่ผมดูเมื่อกี้มันเพิ่งจบไปนะครับผมเป็นรอบเปิดตัวของ UPDATE 17 PART 2นะครับผม ก็จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับอันนี้จะเป็นอัปเดตเนี่ย sneak peek นะครับผมให้ดูย่อยๆนะครับ เมื่อกี้ผมรอเมื่อกี้ดูเจ็ด ผมดูจบแล้วครับประมาณคลิปมันประมาณ1 นาทีกว่านะครับผม นี่8 7 6 5 4 3 2 1 UPDATE 17ครับผม part 2อันนี้เป็นบทฟินิกนะครับผมผมไม่แน่ใจว่า rework หรือเป็น awake นะครับผม นี่ skill ฟินิก ผมไม่แน่ใจว่าเป็น rework หรือ awake นะครับผม skill อลังการอยู่นะ ฟินิก skill อลังการใช้ได้นะผมไม่แน่ใจว่าผมไม่เคยใช้ฟินิกนะผมไม่แน่ใจว่า rework หรือ ผมไม่แน่ใจว่า rework หรือว่าไอเป็น awake นะครับผมเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปรอแอดมินแกประกาศอีกทีนึงนะครับผม แล้วก็นี้เป็นเจ้าทะเลโมเดลใหม่นะครับท่านผู้ชม โคตรเท่บอกเลย แล้วก็อันนี้ที่ผมดูมาเมื่อกี้ตกใจเลยครับผมอันนี้คือคาตาคุรินะครับ โอเคคลิปมีแค่นี้นะครับผมรอบเปิดตัวเมื่อกี้ผมว่ามั่นใจเลยว่า UPDATE 17 PART 2นะอันนี้มันยังเป็น sneak peek อยู่ครับไม่ใช่อัปเดตใหญ่ผมมั่นใจเลยว่าดอท ไม่ใช่ดอทดิโด หรือผลโมจิ awake แน่นอนครับผม แต่น่าจะมาหลังอัปเดตอันนี้มันยังเป็น sneak peek อยู่เฉยๆนะครับผมไม่ดูกันแบบ จุใจกันก่อนนิดๆหน่อยๆนะครับผมจากท่าน RIP ลินอินดาของเรา ครับ โอเคนะท่านผู้ชมก็คลิปนี้แค่นี้ครับผมมาแค่ sneak peek มาเปิดให้ท่านผู้ชมดูว่าวิเคราะห์กันว่าฟีนิกซ์เนี่ยว่าเป็นรีเมคหรือว่าเป็น awake นะครับผมเพราะผมไม่เคยใช้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ผลโดเนี่ยหรือโมจิของเราเนี่ยยังไงมันก็ awake แน่นอนนะครับผมก็คลิปนี้จบเพียงนี้ครับผมเจอกันใหม่อัปเดตหน้านะครับผมก็มีอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับก็วันนี้ไปแล้วครับผม